สวัสดีครับผมกายแคสเกมตอนนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Call of Duty Advanced Warfare นะ กระแดะเรียกด้วย เป็นไงครับผมกับเกม Triple A อ่าเกม A เมื่อหลายปีก่อน สองถึงสาม ปีก่อนนะฮะ อาจจะ สี่ถึงห้า ปีแล้วด้วยซ้ำนะเกมนี้ นะฮะภาพยังสวยอยู่ ฮะ เอาล่ะ เรากลับมา พร้อมกับ ชุด คอมใหม่ ก็คอมเก่าแต่ผสมปนเปไปกันนะฮะ เอาล่ะ เรามาทดสอบความแรงกันดีกว่า จากใครที่ได้เห็น อ่า demo test โฟร์ เค นะผมแน่นอนนะผม คลิปนี้ก็ โฟร์ เค เหมือนกันนะฮะ ถ้าใครชอบก็ติดตามไว้เอ๊ะบอกเลย หนึ่ง mission ต่อหนึ่ง part แล้วแม่งมี สิบสอง mission ดูที่นับได้มีกี่ mission หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า เฮียสิบห้า ตอนแรกวางแผนไว้ขอ สิบสอง มันมีให้ สิบห้า โอเค เอาที่มึงสบายใจ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่าครับผม เราจะเริ่มกันที่ regular นะฮะ ปานกลางง่ายเกินไปก็ง่าย ยากเกินไปก็เล่นไม่ผ่านนี่ เอามาปานปานกลางแล้วกันนะ เป็นชุด Exo นะฮะ Exo Suit
We come into this world with our eyes closed.
เรามาใน โลกนี้ แต่ทั้งที่ยังปิด ตาด้วยซ้ำ
And most of us choose to live our whole lives that way.
อ่า นั่นคือสิ่งที่เราเลือก
We blindly follow anyone who will lead us,
คนที่ตาบอดนั้นจะตามคนที่นำ
giving ourselves over to anything that provides us with a sense of purpose.
ใคร นำไปเขาก็จะเขาก็จะไป อ่า เรา เราเป็นมิเชล
For me, it was the Marines.
สำหรับผมนะ ผม เป็นทหาร
I had enlisted six months ago with my best friend, Will.
อ่าผมมาผมสมัครกันมากับเพื่อนเมื่อหกเดือน
Now we were half a world away,
ก่อน อ่า
being deployed into South Korea.
แล้ว ตอนนี้เรากำลังโดนโดนออกไปปล่อยที่เกาหลีเหนือ
We were brothers in arms. No matter how bad it got,
ไม่ว่าเราจะแยกกันแค่ ไหน
I could always count on him to keep me in line.
ผมก็เอ่อเชื่อใจเขานะผม
Cheer up, Mitchell. Can't be all that bad.
ไงมิเชล หวังว่าคงไม่แย่ นะ
It's just finally starting to sink in.
อ่า
Now, this is what we signed up for.
Uh, well, the old man was a leatherneck, so I didn't really have much of a choice.
Yeah? I joined up because of the old man, too. More just to get away from him.
<laughs> เราเราเข้า
I can't get much further away than this.
มาเพราะหนีหนีหนีจากพ่อแม่ไอ้เพื่อนเราหนีเพราะว่าคนแก่คนหนึ่งไม่อยากไอ้นั่นมันนะ โอเค เราโดนฟังมาแล้ว เราโดนสั่งโดย แอล ซี Epsilon
Just like we taught you.
อ่า ลงไปมืดดำต่างที่กูคอยสอน ทุกคนรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น กูล่ะ ทุกคนรู้พร้อมไหม กูล่ะ โอเค มิเชล ไอรอน นำไป แต่ทำให้มันเสร็จดีกว่า
North Korea was invading Seoul.
เกาหลีเหนือ ไปสงครามนะผม
We had to push them back.
เขาดันมาเราต้องดันกลับ ไป
This wasn't just a mission.
มันก็ไม่ใช่แค่ภารกิจ
It was an initiation.
ที่มันเรื่องของประเทศชาติเลยนะฮะ เป็นทหารเข้ามาปกป้องประเทศชาติ แต่ไม่ที่เราดันเขาด้วยนะ เฮียไปไปเกาหลีเหนือสงสัย สงสัยระบบระบบการปกครองของท่านคิมยังอยู่ไอ้เหี้ย นานนานแต่พูดการเมืองแกไอ้เหี้ยการเมืองเขาเราอย่าไปยุ่งเลย Inclusion นะครับผม ชุด Exotype ภาคภาคนี้ Call of Duty Advanced Warfare นั้นเกี่ยวกับโลกอนาคตนะผม เอ่ออะไรมันจะดูไฮเทคหน่อยอ่า
Badger zero one.
ไปเจสโลวันกำลังเตรียมตัว โอเคเซตตัวให้เสร็จ เราจะลงไปได้สามหนึ่งห้า ย้ำสามหนึ่งห้า เอ่อปลดเช็ค ด้วยทุกคนตัดให้แน่น
Everybody hold tight. Here we go.
โอเค
Just like in training, Mitchell.
เอาเหมือนที่ฝึกเลยนะมิเชลสามสองหนึ่ง อ่าปล่อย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  อ่ะโอ้โหมัน advance ยังเย็ดแค่ มันปล่อยจากบนฟ้าโอ้โห
thirty seconds till we circle.
เรียบร้อย ยานยานหลักโดนโจมตีนะอีกสามสิบถึงจุดปล่อยนะฮะ
Hey!
เฮ้ย
See you on the other side.
เจอกันอีกฝั่งหนึ่งนะเพื่อน แน่นอน โอ้โหไอ้เชี่ย
Spaceman! I'm seeing heavy enemy fire on our drop path!
สเปซ แมน ข้างล่างยิงกันใหญ่เลย เออกูรู้แล้วไปเจอวันเออกำลังปล่อยตัวให้มึงอยู่เออเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาให้
Hold on!
เรียบร้อย
Mitchell!
มิเชล
Close the blast shield!
ปิดซ่านปิดประตูเร็ว
Come on, Mitchell!
เอาเลยมิเชลตอนนี้แหละ กูรู้แล้ว
Mitchell, now!
ไม่ต้องรีบเออดันแม่งเลย จริงๆมึงตัวประกอบนะไม่ถึงยี่สิบล้านออกไปเถอะ
Resetting drop point!
เรากำลัง reset the point
Get!
เฮ้ย
Brace yourself!
เออรัดให้แน่นนะเว้ย อืม โอ้โหยังไม่จะต่อเออดัน จบแล้วมึง ทาง ถึงปัดไม่ถึงจุดปล่อยตัว เพื่อน
You still in one piece?
ยังอยู่ไหมวะ ไม่อยู่ก็คงตายไปนานแล้วล่ะ
Get the door.
เออได้ครับเปิดประตูนะฮะ เก็ตดอเก็ตดอ เดี๋ยวผมเองผมเองพี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องพี่นิ่งๆไว้พี่นิ่งๆเออนั่นแหละ ขี่แบบเท่ๆไอ้พังก็ซ้ำแม่งเลย โอ้โห ไอ้เหี้ยมันยิงกันชิบหายน่ะ Badger ถึงแล้ว อ่าปล่อยไปถึงที่อ่า ไปถึงที่จุด point ด้วยจุดนัดพบ ด้วย
Keep your eyes open, team.
อืม โอ้โหเละ
Look out!
เละระวังหน่อย ไอ้เพื่อนแม่งไม่มีบทพูดเหรอเนี่ย
Okay, we need to get our feet on the ground and link up with Demo Team one.
นาย ชื่ออะไร อันนี้แจ็คสัน บิลไอรอน ใครคอมแม็กปะใช่ อ่าพูดภาษา
Contact! Contact!
ไปปะทะปะทะเออ เออ เออ เออเข้ามาเข้ามาแดกลูกปืน เออดีจริงๆเว้ย
Got a sheer drop on this side.
เออจะได้ไม่ต้องใช้ยาก
Clear spot over here.
โอเคเราต้องลงไปตรงนี้
Jump down.
ต้องลงกระโดดลงไป
Everyone get your boosters ready.
ทุกคนทำบูธให้พร้อม
Short burst to control your fall.
อ่า ไปถึงแล้วก็เออ เออ
Everyone up.
โอเคทุกคนลงมาหมดไหม อ่า Command Post ที่สั่งการน่าจะอยู่ไม่นานนี้ไม่ ไอ้ไม่ไกลนี้ดิ เนี่ย ทุกคนแม่งลงมาดับพอยต์หมดเลย พวกกูลงตึกเป็นไงล่ะ บอกแล้วคนจริงเขาไม่ลงล็อก อ้อ ว้าว เกาหลีเนี่ย แต่พวกมึงเป็นใครวะเนี่ย เป็นเจ้าสควอตสองสองเจ็ด
Demo Team one.
มา support ทีมเดโม มันไปกันหมดแล้วพวกมึงไม่ช้าชิบหายเลย ไปไหน ไปแถวสองไปเจ็ดเจ็ดห้าโอเค ไปเลย เป็นเจ็ด zero หนึ่งแนะนำนะ มีโดสบอมอยู่แถวๆนาย
Everyone, keep your eyes open.
โอเคทุกคน เอ่อจับจับตาจับตูดดูให้ดี โอ้ ระวังหัวด้วย อืมยิงแม่งเลย หมันไส้ ให้ยานใหญ่ๆอยากขับจังเลย เฮ้ยปะทะกันปะทะแล้วปะทะแล้ว เฮียระเบิด ตุ้ม ทำลายทำลาย ก็เอา <laughs> เฮ้ยโดนบอดข้ามหมดเฮ้ย เฮ้ย อะไรไม่รู้ จัดไปก่อน โห สวับโดนโอ้โหแม่งโดนหมดเลยนี่หว่า โอ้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  เฮ้ยไดเวอร์ อืม เสร็จกูแน่ ปักโจร อยู่ไหนมึง เออ เออ ทางหมดพวกมึง เอ่อตัวละกี่หมื่นกูไม่รู้ล่ะยิงให้รวยหมด เออ เฮ้ยยังห่างกันอะ เอ็ม พี สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ที่ไหนอะ
Peace charged! Fired off!
เออ เอ็ม พี มันเป็นศัพท์ทางการนะ
Good work, soldier.
อ่าดีมากทหาร เอ็ม พี ไว้ใช้กับพวกหุ่นยนต์นะครับผมพวกแบบว่า ใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์ในการช่วยถ้าใช้ เอ็ม พี พวกนั้นก็จะจะไร้ค่าทันทีครับผม ง่ายคือเหมือนว่าเอาไว้ปิดการ การใช้งานพวกมันอะเออ ง่ายๆโง่ๆล้วนๆเลย มาไปต่อครับผม
We need to push through this hotel.
เราต้องผ่านอะไรวะลงแล้วที่ไป ได้ แต่ถ้าจะเป็นม่านรูดที่ต้องอยู่สักพักนะฮะ
Zipliners coming in!
สไปเออร์กำลังมา ผมลอยตัวมาสัก เท่เลย จะเท่เกินไปละอ้าว อะไรอะไร อืม เออ cover มีไม่กำบัง ไปไปไป เออ เออ เออโดนไปหมดพวกมึงอะ ทำไร มีลาเซ่แล้วเท่เหรอ ฮะมีลาเซ่แล้วเท่เหรอ เออ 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 อืม ฮะ เออเออ โอ้ถ้ากูเล่น Far Cry นี่หนักกว่านี้นะเนี่ยโอ้ย พี่ขอโทษ แม่ปืนจ่อหน้าเลย แต่กูไม่ตายได้ไงวะ อ่า
Need to cross over to the other side.
ไอ้ที่ยิงตั้งนานนั้นไร้ค่ามาก
Get the boosters ready.
เรากด F อืมเออ ไหนทำอะไร อึ๊บ โอ้อ้าวคิดอยู่ไหน
Only live once.
อืม ไปดิ
They're up, Mitchell.
มาเลยมิเชล อ๋อ เฮ้ย อ้าว ร่วงเลย มันต้องกด F ค้างไม่ใช่
Nothing like basic coming.
โอเค นี่
Sure that shit.
เออ นี่มันต้องเงี้ย เออ คนเทพจริง ไม่จริง คนไม่จริงต้องไม่กด F ดิ เออ คนจริงต้องไม่กด F
That's our target. We need to find our demo team.
แต่ไง target เรา ต้องหา demo team ให้เจอ
Took out the whole street. The North Koreans are knocking out major roads.
ต้องทำลายนั่นนะ ฮะ
Gonna have to get around this sinkhole to get to the commercial district.
เราต้องเข้าใกล้พวกมันก่อน บอกว่ากด F ระหว่างลงมึงจะได้ปลอดภัย เสือก
Demo Team one, this is Badger zero one.
อ่า
Are you there? Over.
นี่ทีมทีมวันนี้เมื่อวันอยู่ไหน เออได้ยินแล้วเวจวัน เออตอนนี้แม่งกำลังมาถึงแล้ว
Copy.
ปืนใหญ่ กำลังเต็มพร้อม
We are receiving. We are proceeding on foot.
อืม แป๊บนึงเดี๋ยวกำลัง ไป
E T A fifteen mics.
อีกนิดเดียวอีกสิบห้าไมล์ โอเค เดี๋ยวจะ ยื้อไว้ให้
Okay, that's Badger team.
อืม
Drone! Drone!
เฮ้ยโดน โดนหลอกกูเก็ตโดนชิบหายเลย ฮะ ฮะ กูมี เอ็ม พี ถ้ากูมี อี เอ็ม พี กูก็เล่นทุกมึงได้ ฮะ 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 แต่ดีนะแม่งไม่สร้างหุ่นยนต์อะบอกเลย อี เอ็ม พี ลูกเดียวก็รู้เรื่องหุ่นยนต์ดับ เฮ้ยกระสุน เปลี่ยนก่อน เคลียร์ อ่าไม่ได้อ่ะลุกได้แล้ว เพื่อ
Through the subway car.
เอ๊ะเปลืองพลังงานเล่นชิบหายเลยพวกมึงเนี่ย ไปไปไปไม่เล่นไม่เล่น
They're popping smoke.
เฮ้ย
Toss a threat grenade.
เทคนิค จัดไปไม่รู้คืออะไรปาไปก่อน โอ้โห นี่มัน โปมังฮารุ ไอ้เหี้ยใครเล่น พี บี แล้วเล่นโปนี่รู้เลยนะ ส่วนตัวไม่เคยใช้ฮะปกติไม่เล่น พี บี อยู่แล้ว เห็นเขาใช้อยู่ไอโปมองฮารุอะโคตรโกงเลยไม่บอกว่าใครฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโดนแบน อ่า สมัยนี้มันยังมีใครเล่น พี บี อยู่ปะวะ ถ้ามีอยู่บอกเลยว่ามึง มึงแม่งเกรียนว่ะไอ้เหี้ย
Bastards killed them all.
อ่าไอ้บ้าไอ้พวกนี้แม่งฆ่าหมดเลยเว้ย
Stay focused. Nothing we can do for them now.
อ่า อ่า
Mitchell, get that gate open.
มิเชล เปิดประตูนั้นซะ ได้ครับ เออ เออ เคเค อย่างเท่
I D yourselves.
ใจเย็นๆบูบู
Atlas P M C Rescue Force.
กินยันซะแอคลาสเอ็มพีและคิว
Transporting the principal.
เออเนี่ยเรามาช่วยคน
It's a fucking mess. Better odds taking the east tunnel out.
Copy that.
Good luck. Let's move.
On me.
เหมือนว่าเราคนละหน่วยกับเขานะครับผม
Atlas.
แอคลาสเหรอ
Isn't that your dad's company?
นั่นมัน
They got the best gear,
บริษัทพ่อมึงไม่ใช่เหรอวิลเลียม
best pay.
อ่า
Why'd you never join?
ครับ
Wanted to serve my country, not my old man.
Cut the chatter.
อ๋อบอกมันบอกว่า
Movement ahead.
ทำไมมึงไม่ช่วยพ่อมึงทำสงครามวะบอกว่าอ๋อกูทำเพื่อประเทศด้วยไม่ได้ทำเพื่อ พ่อเอง อ๋ออย่างนี้นี่เอง มึงเป็นคนดีว่ะ ไปก่อนได้เปรียบ หัวแตกหนึ่งเดหัวแตก นะฮะ ประเทศนะเว้ยไม่ใช่ว่าพ่องนะฮะ ฮะนี่นี่ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร ยิงใหญ่เลย แจกลูกปืนมาให้หมด เออเออ เอาขึ้นไปด้วย เอามาคืนกลับไม่โกงกัน อะไรอุ้ย นี่กูยิงเพื่อนไปไหมเนี่ย โอ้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 ใจเย็นลูกเอ้ย ยืนไอรอนอ๋อเพื่อนเรา อ๋อรับใช้ประเทศ มึงมารับใช้พ่อกูเว้ย ไอ้ขี้คนในละคุณเลย เออ เออพวกมึงก็อยู่กันเยอะกันเหลือเกิน มียี่สิบคนก็ก็ไม่พอว่ะ เออเนี่ยกูแจกลูกปืนแล้วอ่ะอ่ะ บอกเลยอย่างแจกเลยนี่ โต๊ะหัวแตก เฮ้ยกระสุน เอาออกไปไหนนะเฮ้ย อ่าจบแล้วจบแล้ว อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย ก็ลงนะ อ่ะมาละ เดี๋ยวนะ ผมขอกระสุนกัน อืมแป๊บนึงแป๊บนึง ฮะแจกลูกปืนเหรอแจกลูกปืนเหรอ ฮะ ฮะ ฮะเออ หมด หมดหมดฉากหมดฉาก พวกมึงอยู่ในแบทเจอร์พวกกูชิบหายอยู่แล้ว รอก่อนทีมวันเดี๋ยวกูกำลังไป ไปเราตรงนี้ไปแล้ว อ่าออกไปล่อกระสุนให้เขาด้วย ไม่เป็นไรเนี่ยอ่ะได้ละ เออ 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 โอเค ตรงนี้ไปได้ไหมไม่ได้ อ่าเข้าโรงแรม hotel อะไรเนี่ยบ้านรูดไปเนี่ยไม่ใช่ ไอ้ที่นี่กูก็จะเข้าบ้านรูดเยอะเลย นะมีอะไรบ้าง test grenade มีแค่ smart เหรอ นี่งบรัฐบาลมึงมีแค่นี้ใช่ไหม ให้กู test grenade แค่อันเดียวที่เหลือเป็น smart เหรอ อยากรู้ smart คืออะไรวะ smart มันคือยังวะ
I need to get eyes on the demo team.
เออเราต้องไปหา demo team
Over here.
มิเชลทางนี้ ครับ ยิงใหญ่เลย นุ่นพี่มันอยู่นู่น อ่าส่องชมชม ไม้
There's the heavy launcher.
อ่านั่น มันคือตัว launcher
Demo team should be nearby.
Over there!
แต่เมื่อ
Shit.
อ่า
They're K I A.
Okay.
บ้าพวกนั้นตายแล้วโอเคโอเค
Okay. I see their explosive packs.
เดี๋ยวมันจะ เห็น
We can still do this.
อุปกรณ์ระเบิดแล้ว
Sir, we aren't a demolitions team.
No, we're not. But we waited for another demo team and launcher.
เราต้องรอ ไอ้ demo team ตัวอื่น
I'll get the charges, sir.
มา
Just give me cover.
You sure will.
Yeah, I can make it.
Okay.
โอเค
Mitchell,
มิเชล
you're with Irons.
อารอน
We'll cover your movement.
เดี๋ยวจะกันให้ คือมันจะส่งวิลเลียม กับไอ้นี่ กับเราลงไปหยิบระเบิดแล้วไปฆ่าแม่ง ไปไปถึงแบบว่าไปทำลายที่นี่ มันไม่ใช่อ่าเป็นเหมือนเป็นปืน อาร์ พี จี อะไรเงี้ยนะมันเหมือนเป็น มันเหมือนเป็นพวก ซี โฟร์ อ่ะ อารมณ์คล้ายๆกัน ติดตั้งระเบิดแล้วก็กระตุ้ม ซิปซิปไลน์ลงมาเทอีกแล้ว ลงมาจากลูกปืนกูอีกแล้ว สุดยอดไปเลยสุดไปเลยเฮ้ยลุกลุกเหรอลุกเหรอลุกเหรอ ไม่ลุกดิ
Charge, grab him.
เออ มันก็ระเบิดเอาเลย
Will, that launcher is heavily armored. You're gonna have to find an access panel and plant the charges inside.
เฮ้ยของ เล่นใหม่ เจ๋วเลย
Copy that, sir.
อ่ พิเชลตามกูมาโอเค เออ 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 เอออืมของของเล่นใหม่ละชอบ เฮ้ยเราต้องประหยัดแล้วกัน เออ อ่ะ อักแล้วไม่นะ ไม่นะ ถ้าถ้าเมาส์กับตอนนี้ในครั้งนี้มันไม่ดีนะ อ่ะมาละ เออ status ด้วย จะหมดเทตายหาหมดแล้วเราจะทำธุรกิจด้วยตัวเอง เฮ้ยอะไรอะโดนเหรอ โอ้ อืมยิงให้ล่วง เฮ้ยระเบิด อืมกูสดอู้ อู้ ตาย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 เออ